สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ บรรยากาศเช้าอาหารเช้า กินอาหารเช้านะคะ เปิดจำหน่ายเป็ดแล้วนะคะ อืม เป็ดเทศนะคะ นี่ค่ะ ตัวผู้นะคะ นี่หนึ่งตัวนึง นี่ตัวผู้ตัวหนึ่งค่ะ นี่นะ สีเทาเข้มนะคะ นี่สีเทาเข้ม สีเทาเข้มค่ะ อันนี้สีเทาอ่อนค่ะ ไอ้รูปหล่อ ไอ้รูปหล่อ ไอ้คนหล่อนะคะ ไอ้คนหล่อค่ะ ก็จะมีหลายเทาเนาะ หลายเฉด นี่ก็เทาอีกแบบหนึ่ง เทาอ่อนมีขาวเยอะหน่อย อก ตรงเหนียงขาว ชัดๆ นี่ ช่วงหลังก็เทาแล้วก็ปีกขาว นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศอาหารเช้าค่ะ นี่ค่ะ อาหารก็เป็นกากเบียร์เป็นหลักนะคะทุกคน ผสมด้วยรำและ หัวอาหารนิดหน่อยนะคะ ไปตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เร่งอะไรนะคะ ตัวนี้ก็สองปีแล้วนะคะ พ่อพันธุ์ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัว ตัวผู้นะคะนี่ ตัวผู้ก็จะโครงใหญ่หน่อยนะคะ โครงสร้างโครงล่าง โครงกระดูก ที่หน้าฟาร์มก็จำหน่ายอยู่ที่กิโลละแปดสิบบาทนะคะทุกคน ใครที่สนใจก็มารับได้เลยนะคะ พิกัดอยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด สาม นะคะ Facebook เอ่อ เพจก็จะเป็น Jolly Roger Farm at ดงเค็ง เกษตรผสมผสาน พอเพียงนะคะ ชื่อยาวหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสดใสความสุขภาพแข็งแรงเนาะ ดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคน เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะมีทุกรุ่นนะคะ เป็ดก็จะมีทุกรุ่นนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ปล่อยธรรมชาติเลย ปล่อยให้เขาเลี้ยงดูกันเองนะคะ ให้เลี้ยงแม่เลี้ยงลูก ก็จะมีทุกรุ่น นี่ค่ะ